Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
โอเคแสง ใช้แสงไฟครับ จะใช้ไฟครับจะใช้ไฟครับเฮ้ย กูโดดเลยทีเดียว โอเคช่างมันไม่ใช้ก็ได้ไฟเก็บไว้แค่เราจัดการไอ้ตนบนใช้ไฟก็พอละ โอเคฮึบไปกันต่อ อยู่ไหนโน่นี่ก็ไม่มีนั่นก็ไม่มี ตัวนี้มีไหมไม่มี สรุปพาตายอย่างเนี่ยอยากรู้มากเลยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปั๊บไอ้นี่อยู่นี่เฮ้ยออกไปทำไมเดี๋ยวมันเห็น ถ้ายิงไอ้นั่นแล้ววิ่งไปจับไอ้นู่น ไม่น่าจะทัน <laughs> คิดไม่ออกเอาไงดีวะ อยากรู้ไอ้ยามที่มันแต่งตัวประหลาดๆอยากรู้มัน ฮึบ ล็อกคอ ขอถามก่อนเลย บอกมา เฮ้ยนี่ไง Information Histo Cassette Tape มาละมาคนมันมาคนละมาคนละ หลับมึงหลับมึงหลับกูจะเก็บอีกคน นั่นแหละ โอเค อ่ะงั้นก็ตามมึงฮึบนี่โอเค อ่ะบอกมา นายแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านต้องรู้อะไรบางอย่าง ก็ยังไม่รู้ อยู่ดี
Has been updated.
โอ้ยังไม่เคยรู้อะไรเลยหลับหลับนั่นแหละ เฮ้ยไม่ได้เรื่อง เขียนมี magazine อะไรสักอย่างด้วยเก็บได้ปะ นั่นไง magazine ปืนกลเหรอช่างมันแล้วกัน นี่พี่ไม่รู้จริงนะว่า part อย่างนี้น้อง นี่ <laughs> ไม่รู้จริงเนี่ยนี่แบบเล่นมั่วมากเลยตอนนี้บอกตรง โอเคไอดอยตัวนี้อยู่ไหนเอ่ยตอนนี้เรามา Snake อยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นี่ใช่ไหม อันนี้คือ Armory นี่คือเป็นปืนใช่ไหม Armory คือปืน Anti Air Replacement Cassette Tape หรือต้องไปหาเทปให้ครบก่อนจะได้รู้ว่า part อยู่ไหนหรือเปล่า โอ้ลำบากกูเนาะ หรืออยู่แถวๆนี้
Marker placed.
ลองมาไว้ก่อนเผื่อไปแล้วเจอ ตอนนี้แบบมองตรงว่าม่วนทุกอย่างตอนนี้ แล้ววิ่งกดไงเอาไปโดดชนมันขอโทษโทษกราฟ โอเคไปดีกว่า อ๋อกดวิ่งไปละดูละดูวิธีวิ่งละ <laughs> กดแต่ตลอกลงทีหนึ่งไง แล้วจะไปทางนั้นยังไงตรงนี้ไอ้นี่ก็สลบอยู่ มันจะตื่นเมื่อไหร่กูยังไม่รู้เลย ว่ามันหลับไปอ่ะดีแล้ว เกลียดเรื่องมากกับมัน เป้าหมายมันตอนนี้ที่พี่ mark ไว้มันเยอะมากเลยไม่รู้ mark มาเยอะแยะตอนนี้ชักจะเริ่มจะหลงทางซะแล้ว เริ่มจะหลงทางจริงนะเนี่ยตอนนี้ปึ๊บวิ่งก่อนละ ปึ๊บ save เรื่อยๆเกมก็ save ไปเรื่อยๆนะก็ดีเหมือนกัน นี่เล่นยาวมากแล้วเนี่ย เราก็จะกลับมาที่ helipad เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย โอ้หลายจุดเหลือเกินอันนี้ anti-air anti-air อันนี้คือป้อมปืนต่อสู้อากาศยานไงใช่ไหมที่เราไม่สนอยู่แล้ว ตอนนี้เป้าหมายของเราตอนนี้เราคือเราจะต้องไปที่จุดที่พาร์ทน่าจะอยู่ ตรงนี้มั้ง มีประตูเปล่าแค่นั้นแหละ ไปละวิ่งละ เสียเวลากูซะเหลือเกิน ฮึบนั่ง ประตูนี้แหละ จะอยู่ข้างในนี้ป่ะ น่าสนใจเนี่ยหลายทางซะเหลือเกิน อันนี้เข้าไม่ได้ ประตูจะให้กูเข้าบ้างเหอะ ตอนนี้กลับมาเจอไอ้ตรงกล้องที่เดิม ไอ้กล้องนี้ก็ตาดีซะเหลือเกิน ฮึบ เนี่ยมันใช้ได้ไหมแบบโผล่ตัวเนี่ยบอกตรงที่ชอบมากเลยเนี่ยโผล่ตัวเนี่ยอยากจะยิงกล้องแต่ไม่มีปืนเก็บเสียงให้ยิงอ่ะทำไงดี มันทางนี้ไหมเนี่ย มันไปนู่นแล้วโอเค ใจเย็นใจเย็นตอนนี้ อึ๊บกูไขตัวนี้ก่อนละ เร็ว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  กูลุ้นนะเนี่ยลุ้นนะเนี่ยโอ้โห บ้า เคลมอ ดีมากดีไม ปืนพกเหรอ ไม่ดีมั้งไม่อยากฆ่าใครตอนนี้ ที่เก็บเสียงเอามาเอามา มีที่เก็บเสียงใช่ไหมเอ้ยดีมีที่เก็บเสียงแล้วเยี่ยม งานนี้แหละมึงเอ้ยกล้องดับงานนี้กล้องดับแน่งานนี้กูมาแล้ว comeback ช็อปเปอร์คุง comeback กูยิงกล้อง อย่าได้ เฮ้ยมันรู้ด้วยเว้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ยมันรู้ด้วยอ่ะคือแบบถ้าเป็นภาคก่อนไม่รู้เนี่ย มันจะเห็นเราไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย ไม่โดนเว้ย เฮ้อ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  อย่าไม่มีใครไม่มีใครอย่าตกใจตกใจ มันมีคนมาดูด้วยอ่ะลำบากพี่แกเนี่ย ไปตรงนู้นก็ลำบาก ไปโรงเรียนก็ไม่ไปใครเห็นกูอีกใคร ใครโหมึงหลายทางมากเลยเนี่ย ซ้ายก็มีขวาก็มี ไปโรงเรียนก็ไม่ไป <laughs> เอ้ยทำไมมันจะไปทางไหนดีอะ เห็นนะไปทางนั้นเราไปทางนั้นบ้างก็ดีกว่า มันไปทางนั้นเราต้องไปได้เราก็ไปด้วยทางนั้น น่าสนใจมากนายไปเพื่ออะไรเราไปด้วย เราเป็นเพื่อนกันไง Best friend เฮ้ยขึ้นที่สูงว่ะ เยี่ยมขึ้นที่สูง เอ็งโดนตุ๋ยคนแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บล็อกคอมานี่กูลากปึ๊บ บอกมา part อยู่ไหน Helipad is here
The map has been updated.
บอกว่าไอ้ helipad อยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคขออีกทีบอกมา รู้บอกทุกอย่างแล้วโอเคงั้นดีมากงั้นมึงก็หลับไป เรียบร้อย ตรงนี้คือ helipad ใช่ไหม มันที่พี่หลุดอ๋อยังไม่หลุด map Arm Rifle Enemy อันนี้คือ heliport heliport คือตรงนี้งั้นก็อาจจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยเพราะมันวงนี้ให้เพราะว่าถามเมื่อกี้บอกว่า heliport อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วไอ้คนข้างล่างเนี่ย ไปไหนละ ดูมันจาม ลงไปเมื่อไหร่มึงหลับ มึงกูลงไปมึงหลับงานนี้ โอ้โหข้างล่างมาเพียบเลย โอ้โหข้างล่างมาอีกมาแล้วแม่งส่องแล้วอย่าเพิ่งส่องสิพี่ ใจเย็นใจเย็น ฮึบ ฮึบ ล็อกคอมา ลากมาก่อน ขอข้อมูลนิดนึง
Garbage disposal yet? Yeah, they just took care of it.
ฮะจัดการ
Heading back up top.
เหมือนมันพูดถึงใครสักอย่างในการเก็บ อะไรสักอย่างหนึ่ง อยากมีแบบกล้องอะไรนะแบบว่าที่มันส่องศัตรูได้รอบทิศเหมือน Splinter Cell จังเลยตอนนี้ มีสองคนคนหนึ่งเดินมาทางนี้อีกคนหนึ่งไปทางนู้น ทางนี้หรือเปล่า นี่ที่เล่นแบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนี่แบบยาวเลยนี่สดนะเนี่ยถือว่าเกือบสดแล้วกัน โดดใส่ได้ไหมเนี่ยโดดใส่ซะดีไหมเนี่ย ตกใจดิ ไม่โดน เดี๋ยว จะโดดมันโดดไม่โดนนะ โอเคเก็บมา มาด้วยกันหน่อยเร็ว คือพี่ว่าจะโดดใส่มันมันโดดเลยอะอะไรอะ ลงนี่แล้วกันอยู่นี่แล้ว ศูนย์กูจะหมดละกูลำบากกับมึงมากเลยพวกมึงเนี่ย คานก่อน เดี๋ยวไม่เห็น อีกคนนึงไปไหนอีกคนนึงอยู่แถวนี้อุ้ยอุ้ย <laughs> พูดถึงปุ๊บเจอเลย งั้นมึงก็จงโดนล็อกคอซะ ล็อกใครเห็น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 ใครเหรอใครใครอยู่ไหน ก็ไม่เห็นมีนี่ ก็ไม่เห็นมีใครเนี่ย เอาล็อกต่อไป ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ <laughs> บอกมา Armory here
Has been updated.
ไม่อยากรู้ Armory เลยมึงบอกทำไมเนี่ย บอก ทุกอย่างแล้วโอเคงั้นไหนก็หลับไป นะหลับเรียบร้อย ไม่มีปืนลูกซองไม่เอา ปืนเนี่ยดีแล้ว ฮะ นี่กูอยู่ไหนเนี่ย นี่พี่อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยกล้องตกใจตกใจกล้อง เนี่ยเรานี่เราเข้ามาทางลึกๆนี้แล้วอะ ในนี้หรือเปล่า ยิงกล้องทิ้งซะดีไหมเนี่ย นั่นไงมันรู้แล้วไหม เอาว่าอย่างไงก็คุ้มอะยิงกล้องสักตัวสองตัวก็ยังดี อ่าฮะ อยู่ไหนตอนนี้พี่อยู่ไหนเนี่ย ขึ้นที่สูงเหมือนเดิมครับ กูอยู่ไหนเนี่ย ยิ่งเล่นยิ่งงง <laughs> โอเคเราขึ้นนี่มาบนนี่ มีประตูส้มประตูส้มนี่เข้าได้ใช่ปะ อ่าฮะ มีรถถังให้ด้วย แถวนี้ก็มีคนอีกต่างหาก อุ้ย ล็อกเข้ามาได้ไหมเนี่ย ทุบ เจ๋งอะ <laughs> สุดยอดเลยลูกผีเอ้ยสุดยอดสุดยอด <laughs> มันจามด้วยไหมเมื่อกี้ เงยหน้ามา mark ก่อน mark ครับ มันคุยกันตอนนี้บอกตรงมันจะตามหาพี่ใช่ไหมเนี่ย Entering stat alert stat กูลงนี่แหละ ลงนี่จะไปไหน สำรวจมั่วตอนนี้สำรวจทางมั่วมากตอนนี้บอกตรงพี่เริ่มจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมั่วไปเรื่อยตอนนี้ โอเคเราคามไปก่อนแล้วกันถึงไหนถึงนั่นแหละ <laughs> โอเคน้องน้องอาจจะแบบเฮ้ยพี่เปอร์คุงทางนี้ไงทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรเงี้ยคือพี่ไม่รู้ว่านี่พี่เล่นยาวรวดเดียวนะเพราะพี่เลยไม่รู้ว่าทางไหนที่ถูกต้องเพราะว่า พี่ก็ลองเล่นครั้งแรกอะนะอะไรเงี้ยเออใครเล่นครั้งแรกมันรู้ทางก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ไอ้นู่นก็อยู่ไกลจัง ไอ้ข้างบนนั้นก็มีไอ้นี่ก็ส่องไฟอย่างนะมึงเนี่ย เห็นกูเป็นตัวอะไรเนี่ยส่องกบไง นี่จริงวิ่งมาดิ วิ่งมานี่มึงโดน นี่เดียวตาวัน เจอเห็นคนน่าสงสัยจะไปเช็ค เนี่ยมันฉลาดอ่ะมีแบบมีบอกก่อนว่าจะเช็คอะไรอย่างงี้ด้วยเฮ้ยเจ๋งอ่ะพี่ว่า มันจะมาใช่ไหม มาก็รีบมาครับจะมาก็รีบมาครับ มันเข้ามาจากระยะไกลด้วยเว้ย <laughs> จะจับมันได้ปะอยากรู้ว่าจะ CQC มันทันไหม เดินเข้ามาแล้ว แหมมีส่องไฟ ส่องไฟส่องจากนั้นมึงเนี่ย กลับเป็น normal stat แล้วเรียบร้อย อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนดิ ล่ามาก่อนอย่าเพิ่งเห็น มีอะไรเพื่อนนายง่วง เพื่อนนายง่วงเฉยเราจะพานายมานอนตรงนี้ กูยิงซะดีไหมเนี่ยไอ้นี่นี่ก็ โดนไหมวะ โดนด้วยเว้ย กระสุนหมดแล้วอ่ะปืนจะสบพี่กระสุนปืนหมดแล้วอ่ะหลับไป ใครมาเฮ้ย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  โอ้โหมากันเพียบเลยทีนี้ หลบ <laughs> เฮ้ยมันลำบากลำบนงี้ไง ถ้ามันจะลำบากสักขนาดนี้นะ <laughs> ถ้ามันจะลำบากสักขนาดนี้นะบอกตรง What the hell เห็นเพื่อนหลับใช่ไหมเข้ามาปลุกกูจะจับล็อกคอ มึงเข้ามา มึงเข้ามาหลับเข้ามาปลุกเพื่อนเลยเร็วๆมาปลุกเพื่อนเลยมาปลุกเพื่อน ปุ๊บมึงก็เสร็จปีคน <laughs> เรียบร้อยแผนการเราช่างฉลาดล้ำเลิศสักขนาดนี้ <laughs> บอกมา ammo เฮียอีกแล้ว
Is being updated.
ไม่ต้องการ ammo อ่ะ หลับไปหลับนั่นแหละ ฮึบ เนี่ยนี่ป่ะ ammo บัวเปิดเลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว มีอะไรให้เก็บบ้าง ขอหมดโอ้โหมีบาซูก้าด้วยอ่ะกูโดแล้วกัน กูจะเป็นกันดั้มแล้ว ปืน ศูนย์กูหมดพอดีเอามาก็ได้ รู้สึกจะพกมาดีไหมเนี่ย โอ้โหบาซูก้าอันเบลเลอร์ทิ้งได้ไหมเนี่ย ช่างมันอันนี้ไปก่อน ไป เป็นไงพี่ติดบาซูก้า <laughs> มันโดบาซูก้าโดยเฉพาะ มันต้องไปไหนกันแน่เนี่ยหรือว่าเราต้องไปตรงนี้ตามที่มันบอกจริงน้องๆฮะ หรือเปล่านี่คือ heliport ที่ว่า Ammo non later
Marker placed.
มาไว้ก่อน โอ้โหอยู่ระยะไกล ต้องเข้าไปล็อกคอเนี่ยอยากพกกระสุนปืนไรสลบมาเยอะๆพกไม่ได้ มาได้แค่นี้ โอ้มาสว่างซะเหลือเกินแสบตา โดดโห เมื่อกี้ไปไหนแล้วคนหนึ่ง นี่ไง มาแล้วไม่ต้องห่วงเพื่อน ปึ๊บปึ๊บล็อกคอเหมือนเดิม โอ้ถามทุกคนตอนนี้ บอกมา มีระเบิดอยู่นี่กูไม่ต้องการระเบิดมึงกูบอกไม่ต้องการระเบิดหลับไปหลับไป โอเค ไปนู่นใช่ไหม จะมีใครเห็นกูไหมเนี่ย โผก่อน <laughs> โผ ชอบโผ ช็อปเปอร์คุงชอบโผ ให้เรามาเช็คตรงนู้นเหรออ๋อตอนนั้นเป็นกระสุนอุ้ยไอ้นี่มีคนหนึ่ง ล็อกคอทุกคนตอนนี้ล็อกคอทุกอย่างที่ขวางหน้ามานี่ล็อกคอล็อกคอ ถามหน่อย บอกมา
The map has been updated.
Refill ฮะรีอะไรนะ refill camp อ่านไม่ทันเมื่อกี้อะไรนะ ไม่ดูแล้วอย่าคาดก็หลับไป อ่ะหลับไป ที่อัปเดต map บอกว่า refill camp is อ๋อแคมป์อยู่นี่จุดหนึ่งใช่ไหม หรือจะอยู่นี่ปะ น่าสนใจมีแต่จุดที่น่าสนใจอยากไปทุกจุดเลยน้องๆตอนนี้เดี๋ยวนะ ขอเวลาพี่สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน เข้าทางนี้ไม่ได้โอเค ฮึบไป เสียเวลาเยอะนะน้องขออภัยนะเสียเวลาเยอะๆเยอะๆในการเล่นนะเพราะว่าคือบางทีมันก็สนุกในการเดินค้นหาจริงนะน้องพี่บอกตัวพี่ชอบอ่ะ คือถ้าค่า Phantom Pain มาพี่ว่าพี่เล่นเล่นจบแน่ๆเล่นร้อยชั่วโมงแน่ๆเป็น20กว่า part แน่ๆน้อง30-40กว่า part แน่ๆเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากอ่ะน้องๆจริงนะไม่ได้โม้ เฮ้ย snipe อ่ะ เอา snipe มันดีกว่า นี่อะไรเนี่ย deathmatch ช่างมัน โอเคตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อดี มีแคมป์ตรงนี้ใช่ไหมลองมาที่แคมป์นี้ก่อนไหม
Marker placed.
หรือเรามาแล้ว เรามาอย่างวะแคมป์นี้อยากรู้มากเลยนะ ส่องไฟได้ไหมเนี่ย อ่าฮะ แคมป์อยู่นู่นใช่ไหม ไปแล้วเปล่าวะ โอเคไปอีกรอบก็ได้ <laughs> มันสำรวจโลกดีน้องพี่ก็ชอบดีสำรวจโลกนี่ มา ตอนนี้กูเป็นกันดั้มแล้วมีติดไรเฟิลมาด้วย มา โอเคเดี๋ยวพี่พัก part ท้ายนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่พักก่อนแป๊บนึงพี่เริ่มเหนื่อยแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ